ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ พรสวรรค์ที่โดดเด่นที่สุดของคุณคือเรื่องใดคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ Queen of Cups Six of Pentacles The High Priestess Seven of Cups ขออีกหนึ่งสำรับนะคะ High Priestess ว้าว ราชินีเหรียญ Three of Wands หนึ่งเหรียญ พรสวรรค์ที่โดดเด่นที่สุดของคุณก็คือ คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ มีเมตตาต่อผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ ไม่เคยคิดร้ายต่อใครค่ะ หากใครมาขอความช่วยเหลือคุณนะคะ คุณจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้เขาอยู่เสมอค่ะ แล้วตัวคุณนะคะ ก็มี เหมือนกับพรสวรรค์บางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างจากคนอื่นด้วยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีจิตสัมผัสที่ดีด้วยนะคะ คุณสามารถที่จะล่วงรู้เหตุการณ์ต่างๆที่เหมือนกับ คนอื่นอาจจะไม่รู้เหมือนคุณนะคะ แต่คุณจะสามารถล่วงรู้สิ่งเหล่านี้ได้นะคะ ซึ่งตัวคุณนะคะ อาจจะยังไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คุณยังรู้สึกว่าคุณลังเลใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไพ่บอกว่าคุณต้องกลับมาเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ คุณต้องมั่นใจนะคะ คุณต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้ มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในตัวของคุณค่ะ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะต่อยอดได้ สามารถที่จะเติบโต สามารถที่จะเดินไปบนเส้นทางชีวิตของคุณที่มันเกิดขึ้นกับคุณณตอนนี้ แล้วในอนาคตค่ะ คุณก็จะจะได้พบเจอกับความสำเร็จนะคะ มันจะมีสิ่งที่จะทำให้คุณนะคะ ได้ อ่าเจริญเติบโตมากขึ้นนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่จะเปิดทางให้กับคุณนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่จะปูทางให้กับคุณ ให้คุณได้พบเจอกับความมั่นคงทางด้านของการงาน การเงินนะคะ อนาคตดีๆ มันกำลังเปิดรอคุณอยู่แล้วค่ะ ขอแค่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะเดินออกจากคอมฟอร์ทโซน กล้าที่จะ เดินไปบนเส้นทางที่คุณเลือกนะตอนนี้นะคะ แล้วความสำเร็จอะค่ะ มันก็กำลังรอคุณอยู่แล้วค่ะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ